อ้าวแล้วก็สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องซันจิทีวีด้วยนะครับผม แล้ววันนี้เราก็อยู่กันใน Dead by Daylight อีกเช่นเคย เพราะว่าเหมือนว่าตัว Dead by จะมีอัปเดตฆาตกรตัวใหม่เข้ามานะฮะ ก็ไม่รู้ว่าตัวอะไร แต่เหมือนธานอสชื่อชื่ออะไรนะ ชื่อ The Lich หรือเปล่านะ วันนี้ก็อยู่กับปังปอนอีกเช่นเคยนะครับ
น่าจะใช่
ก็คือเราต้องรีบมาเล่นเพื่ออยากเจอฆาตกรตัวใหม่ไม่งั้นมันอาจจะหายหายหายไปจากเกมก่อนเราอาจจะไม่ได้เจอมันอีกเลย ก็คือว่าวันนี้ต้องมารีบหาครับ เฮ้ยปอนดูดิ ไอรูปอะไรอ่ะ ไอสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอ่ะ ด้านขวาบนมันเปล่งแสงด้วย หมายความว่ายังไงอ่ะ
เพิ่มเอฟเฟกต์
ใช่เหรอแล้ว
เพิ่ม <laughs> เปลี่ยนแต้มไง ไว้อัพ perk
เฮ้ยว่ามันทำไมมันอลังอย่างนั้นนะ
เออเอา
หวังว่าเราจะได้เจอตัวใหม่กันเร็วๆนะครับ มาดูชื่อมันดิ
พระอะไรเป็นพระ พระอะไรวะ เฮ้ยเกิดมาเจอเครื่องเลย
สักการสถานแห่งโทสะ
ปั่นเลย
ไหน ไหนเครื่อง ไหน
เราอยู่แยกกัน
เจอทุกคนอยู่นี่หมดเลย
เอา
เอ้าเฮียเต็มไปแล้ว
ปั่นได้สองคน
โอ้ยเรื่อย ไปแล้วพอเจอกัน โอ้ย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 กูตันปอกูตัน
เอา เอา
เอาตรงนี้มันไม่มีมันไม่มีทางไปหรออ๋อมันอยู่ใกล้ขนาดนี้เลยนะ
เพื่อนยังปั่นอยู่เลยอะ
เฮ้ยมันเอาเลื่อยสีฟ้ามาด้วยปอนอะไรคือเลื่อยสีฟ้ามันเอากูไปไหนเนี่ยอ่ะขึ้นสามเร็วไปแล้ว
เลื่อยฟ้า โอ้แม่งกลับไปแล้ว
ไปแล้วกลับมาแล้วไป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 
เอา
ตายรอดแล้วอีกแล้วปั่นข้างบนเลยกลัวอืมเก่งเกินไปอะดิ
ก็ เออ ล้มแล้ว ที่แฟนอยู่ใกล้ซะด้วย อ้า ว
What the fuck
สตีฟ โอ้เฮ้ย ใครจะไปช่วยเพื่อนได้ไหม
ลงมา
ทำไมไม่อุ้มวะหรือว่า จะไปหาเอง
อุ้มอีก
มันไม่อุ้มเอ้ยเอ้ย
อ๋อกระทืบเครื่องอยู่ กระชาก เอาตรงนี้เลยเหรอ มันอยู่ใกล้มากเลยนะ
โอ้โหตรงกลางเลย เฮ้ย
แล้วเรามามุดกันอย่างเงี้ย
เรียนบานฟ้าแล้ว อืมแสบตาไปดิ
ไปไปไป
ระเบิดอะ
มาปะมาปะ โอ้ยฟันศพซ้ำเลย
เฮ้ย ไปกินใหม่นะ
โอ้ย
เอาดิ เอาดิ อย่านะเว้ย
ดึง สวยมาก
โอ้ย เอามันมีที่กั้น
Two thousand years later.
เอาดิ
ไอ้ปอนเดี๋ยวไปช่วยเองดูไว้ฮีโร่อะ ไม่จำเป็นต้องมีพลัง เอ้า
ช่วยเอง
<laughs> เอ้า
แต่มันก็ซ้ำ
แย่ละทำอย่างไรดีตอนนี้ ทำอย่างไรดี
ตอนนี้ปั่นอยู่ด้วยโอ้ย
ไม่มาหากู ไม่มาหากู
ต้องรอสักคนหนึ่งอะซันต้องไม่บอก
พ่ออยู่ไม่มันไม่ได้มันไม่เห็นมันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกูมันวิ่งไปแล้วปอนวู้ฮู
คนอื่นให้รับรู้ วิ่งไปทางไห้น
วิ่งไปหาเครื่องมั้ง
อ๋อโอเค
วิ่งไปหาเครื่องแต่มึงอยู่เครื่องไม่ใช่เหรอ
ใช่อยู่เครื่องแต่มันอาจจะมั่วก็ได้นะ เอ้าโอ้
ออนเป็นเครื่องไหน
ไออยู่ตรงที่
ว้าว
โอ้ โอ้โห
ว้าว แย่แล้ว
เออ แย่แล้ว โอ้โห
ไอ้ปอนไม่เป็นไรกูเป็นหินกูแฝงตัวไปกับหิน กูคือหินปอนจำไว้
ใช่ซันเดี๋ยวอยู่
Surprise, motherfucker.
มันเห็นกูดิ
มาตรงนี้นะ เขาเห็นได้ไง
มันขึ้นไปข้างบนเรียบร้อยกูตายปอน
โอ้
ไว้ไปโดน เฮ้ยเดินติด
ไม่นะ
จะตายหมดเลย โอ้ยด่านนี้มันมองไม่เห็นอ่าเรียบร้อยขึ้นเสา
โอ้โห จะเพิ่มแต้ม <coughs>
เฮ้ยเอา
เอา
อ่า
ไม่มีอะไรขึ้นเลย
ไม่ มันเป็นซีโนไบต์อะปอน เพิ่งเคยเจอครั้งแรก
เอาของเองขึ้นเหรอ
เออใช่เป็น The Cenobite อะปอน
เอาแล้ว
แก้ตัวเกือบใหม่แต่ก็ไม่ใหม่ก็เก่าแล้วแหละเก่ามากๆด้วย
อุ้ย
ด่าน
ด้านใหม่
โอ้ยเสียงโคตรน่ากลัว
ด้านใหม่โอ้ ไปซันดูข้างบนดิเราอยู่โลกไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเราจุบ ไอ้ด่านของไอ้นี่ปะไอ้เอเลี่ยนอะ
โอ้ยเอ้ย เอ้ยโซ่มันโซ่
ไอ้บอดโดนโซ
โอ้ย
ฮะ
มันจะจุกยังไงอะ
อะไร
โอ้
ไม่ทำอะไรล้มเลยอ่ะ
โอ้โซ่ โซ่มันยาวมาก เดินไปหาใครวะเนี่ย อ้าว
วิ่งแล้วบอลเจอกันฟู
ฟาดแล้ว เอาแล้วฟาดกูทำไมอะ
<laughs> ซ้ำศพเลย อ่าปอนลาก่อน
ไม่นะ
จำเป็นอะ
ไม่มีทาง เอ้ย มา
ไอตัวลอยออกจากเสาเลย
ยอม
ไอปอนโดนอะไรอ่ะทำไมมีเหลืองๆขึ้นด้วยอ่ะ
You summoned me.
เนี่ยกำลัง
เฮ้ยมันบอกยูซัมมอนมีอ่ะ แกเรียกฉันออกมา ไหนอ่ะ
อย่าอย่าเอา
ไอ้ห่าวเหลือเกินห่าวเว้ย
อืมเอาดิ
จะห่าวอะไรขนาดนั้น
แทงตูดเลยอ่ะ มีโซ่มีมีดอ่ะเอาดิ
มีโซ่กูมี
พี่พี่พี่ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ ผมไม่มีอะไรเลย
ปอนเดี๋ยวนะยังอยู่ใกล้มากว้าว
ผมขอโทษผมขอโทษผม
ปอนไม่เป็นไร ปอนวิ่งไป เอาล่ะถึงเวลาของเองต่อแล้วปอน แอบตู้ประดิษฐ์พลังงาน เอ้าทำไมอ่ะโอ้โหโอ้โหเห็นไหมหลอดแดงๆนิดนึงอ่ะ
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วไปไหนต่อวะเนี่ยไปไหนต่อวะเนี่ย เอาไปมั่วไปข้างบน ไปบนไปข้างล่าง โอ้
สวนกระแส
เฮ้ยกูจุกนานขนาดนี้
เฮ้ยบอลกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วโอ้โหกูเห็นแล้วไปลบตรงไม้ไป
สักเครื่องก็ยังดี
ไม้ไว้ข้างหน้าบอกที
มา โอ้โอ้ย
ไม้ไหมบอล
เฮ้ย
กูบอกให้ลบตรงไม้ไปเลย เอาแล้ว ช่วยละ
อยากจะรู้เพื่อนอีกสองคนทำอะไรอยู่ครับ <laughs> บอกผมที
ไล่มั้งไง ทางนี้ปอนตามมา
อ๋อ ไหน
อยู่ใกล้ๆเสาเลย
ไหนวะ
อ้าวชิบหายแล้ว อ้าวชิบหายแล้วปอนหายไปแล้ว ไอ้กล่องมันไม่เคยเห็นหน้าตากล่องมันเลยเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ โอ้
สี่เครื่องเลยเหรอ
จิ้วจิ้วมาช่วยผม
เฟียเครื่องระเบิด
Two thousand years later.
เฮ้ย โอ้ย นี่กูช่วยเพื่อนใช่ไหมใช่
ปอนอยู่ข้างๆจริงเหรอ
อืมอืม เดี๋ยวล็อกกูดิ
เออขอฮิวก่อนได้ไหมแย่ละ
โอ้ย
แองหลัง
โอ้ หมดแล้ว ลาก่อนซัน
ทำไมเพื่อนฮิวไม่ได้ ไม่ต้องกลัวบอลยังเหลือเราอยู่
เราต้องโลดครับ
โอ้เดินไปนู่นแล้วเดินอย่างเร็วเลย ได้ยินเสียงเพื่อน รักษา รักษา
ยังไง
รักษา
อ๋อไม่หยุดเหรอไม่หยุดเหรออ๋อ
รักษา เอาหาไม่เจอแล้วอ่ะดิ เนียนแล้ว
อ้าวหาไม่เจอ
เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะ อ๋อ
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่ไฟฉายผม
นี่
ผมว่ามันจะช่วยได้นะ
พลังของเองเราสืบทอดต่อเองไม่ต้องกลัวละ ชนะแน่นอนตอนเนี้ยแต่พลังที่สืบทอดต่อกันแล้ว
ใส่ ใส่
one for all อ่ะทางนี้ตันเหรอ
ใส่ของ แดง ตันตันนึกว่ามันอ้อมได้
เสียงโคตรดังเลยอะ
แย่แล้ว ยิงกระโดนตึง โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาอย่า
วู้ฮู้ กระโดด
โอ
แย่ละตรงนี้ไม่มีเหี้ยอะไรให้เล่นเลย
้ย
เอาวิ่งวนเลย รู้สึกไงอ่ะ
อืม
เออกูจุก เฮ้ยจะส่องไม่ใช้แต่เรียบร้อย อ่ะเป็นไร เอ้ยเพื่อน ตายไปเลย ออกทองซะ มันจะยอมตายให้เอง เฮ้ยแต่มันถือกล้องอยู่ป่ะน่ะ
ใช่เพื่อนมันถือกล่องอยู่
เรียบร้อยเพื่อนตาย รู้ปะ ไอ้ปอกูจะยอมให้ตัวเองตาย เพื่อที่เพื่อนจะต้องรอด เรียบร้อยปอนไฟฉายกูไม่ได้ช่วยเลยเลย
เรียบร้อย โอ้
กระโดดเรียบร้อยกลับมาที่เดิมเรียบร้อยตาย
ไม่ยอมไม่ยอมเดี๋ยวอย่าเพิ่งยอมกระโดด
ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Dead by Daylight ที่มาหาตัวใหม่ แต่ก็ยังไม่เจอตัวใหม่สักทีนะครับ หลังจากที่มันอัปเดตไม่นาน แท้ๆ แต่ก็ยังไม่เจอตัวใหม่เลย เอาเป็นว่าสำหรับคลิปในวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอหวังว่าทุกคนจะ enjoy นะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับวู้ฮู้
บ๊ายบาย